เอาคนละฝั่ง
เกลียดทรงผมพี่บุ๊กอะ
ไฟฉายอัปเกรดเวลสองอะสว่างเห็นไกลขึ้นสองเมตร
กันเลยแล้วกัน จริงๆอ่ะคน
คือคือตอนนี้ตอนนี้
คนละฝั่งเลยมันมีสองห้องติดเลยปุ๊บ
คือตอนนี้ถ้าใครเดินใครเดินเข้าห้องไม่บอกผมนี่ผมตายเลยนะ
เออ
อืม
อ่าเอาเลยเอาเลยเอาเลยเริ่มเลย
โอเค
แต่เพิ่งอะ
เดี๋ยวเราต้องเข้าไป
ประจำการ
พร้อมฮะ
หยิบกุญแจห้องครัวอีก
สี่สี่สี่ก่อนเข้าห้องสี่ทำโต๊ะนี้ให้หน่อยโต๊ะหนึ่ง
<clears throat> อ่าได้ ถ้านั้นถ้านั้นเดี๋ยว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 ให้กิฟเดินเดินเดินเข้าไปแทนนั่น
โอเคได้เลย
เขายังอ่ะ
stand by stand by
แทนบายพร้อม
อ่าซ่อมไม่ได้จริงด้วยแฮะซ่อมไม่ได้
ไม่มี quest ขึ้นเหรอ to do list ฝั่งขวา
ไม่ ไม่ครับไม่ไม่ไม่ครับ
โอ้ยใจเย็นเออ
แล้วตอนนี้ผมต้องทำอะไรวะเนี่ยไม่ generator ไม่พัง
เดี๋ยวเข้าไปหยิบกุญแจห้องก่อนกุญแจห้องครัว
ตู้ไม่พัง
เฮ้ยกดผิด
โอ้ยกิฟเอ้ย
เฮ้ยต้องปั่น
อุ้ยเชี่ย
ปัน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 
ปั่นยังไงอะโอ้เดี๋ยวนะ อ๋อ
อันนี้อันอ้ายเออเออกดค้างกดค้าง
ทำอะไรกันไม่รู้เรื่องเลย
อืม
โอ้ยโห
แล้วแล้ว
พี่กากว่ะ
โคตรเร็วเลย
แล้ว
เฮ้ยช่างมัน
อะจัดรถ
แล้วแล้วตอนตอนนี้ผมก็ยังสงสัยว่า
จริงหน้ามาวางหน้าประตู employee นะแม่งต้องมีคนเดินมาเหยียบแน่นอนเลย
แต่ว่า
สรุปแล้วว่า flashlight เนี่ยคือคือนี่คือไฟตรงนี้หรือว่ากล้องกันแน่นะ
มันโก้มันโก้
แมงโก้ฟ็อกซี่เดินเข้าไปแมงโก้ฟ็อกซี่เดินเข้าไป
ลืม
ไม่รู้อ่ะ
แต่ผมมาเล่นเล่นกล้องบ่อยมากเลยนะ
ไหนวะไหน เฮ้ยเฮ้ย
เข้าห้องน้ำ
ชิวครับชิวชิวชิวมันยังไม่เข้ามาชิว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 
เดี๋ยวไปดูห้องน้ำซ้าย
ไอ้ออกไปฟ็อกซี่อ่ะ
เออปุ๊กไอบอลลูนมันเข้าห้องน้ำมันได้นะระวังด้วย
ใช่ใช่แล้วเมื่อกี้จุกได้อยู่
ซี่อ่ะ
ฮะทำไงวะเออ
ทำตัวรีบๆ
เนี่ยแป๊บนึง
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้โอ้โอ้
กล่องเพลง
อ๋อฟังเพลง
เกลียดความต้องก้มหน้าถูพื้นชิบหาย
ปั่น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 ให้หน่อยฮะปั่นเลย
ปั่นปั่นอยู่ปั่นอยู่ปั่นอยู่
ใช่ใช่ใช่
โอเคไปละ
นะแล้วหน้าบอลลูน
ทำไมจู่ๆเฟรมก็ร่วง เกิดอะไรขึ้น
แกมันเด็กไม่ดีนะคนอื่นเข้าห้องน้ำอยู่แล้วมาเข้าซ้อนอ่ะ
ข้างนอกมันเกิดอะไรขึ้นบ้างวะ
มึงจะเกใส่กูเกินไปละ
ไฟตรงกลางนี่มันเปิดยังไง
ไฟตรงกลางมันเหมือนไล่ฟ็อกซี่ได้นะมันจะ
มัน
เกห้องน้ำ
ปิดไฟ
ใช่มันมันกดยังไงอะ
ถูเสร็จแล้วโอ้ โอ้
อะไรอะครับ
โอ้
ฮะ
ยังไม่โดน
กดอะไรเหรอ
คือเลยสอดอะยังไม่โดนนะ
ถ้าถ้าหมายถึง
ฮัลโหล
ถ้าหมายถึงเพลงแล้วก็จะต้องกดกดคลิกซ้ายค้างครับ
คิดโคฟคิดโคฟขึ้นตรงไหนวะทำเด็ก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 
เฮ้ย ปุ๊กเราไม่ได้เอากุญแจมาว่ะ
เอ้ยหยิบมาแล้วหยิบมาแล้วเราหยิบมาแล้ว
เนี่ยนะ โอเคโอเค
มันมันน่าไปปะเออมันต้องต้องส่องให้มันไอเนี่ย
ผมหมุนเพลงผมหมุนเพลงผมหมุนเพลง
ส่องให้มันปิด
คิดโคฟขึ้นตรงไหน
โอเค เฮ้ยเราเปิดพร้อมกันเลยเลย เฮ้ยเฮ้ยใครมา
เข้าห้องครัวแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันโก้ถ้ามันโก้กลับแล้วบอกด้วยถ้ามันโก้
จ้า
บอลลูนบอลลูน
กลับแล้วบอกด้วย
เออ
บอลลูนบอลลูนเข้าซ้ายฮะ
มันหลุดเข้าซ้ายอะเข้าไปแล้วเหรอ
ห้องครัวไม่มีนี่ quest รอบนี้
ไม่ไม่รู้แต่แต่แต่มันไอ้นี่ทางซ้ายแล้ว
มามาแล้ว
โอ้ยมันมีอะไร
เฮ้ยมีคนมาข้างหน้าแต่ว่ายัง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 
โอ๊ก service main hall floor ทางเดินหลัก
เข้ามาเข้ามาแล้วบอกผมที ซ้ายซ้ายเข้า
แอบเซอร์วิส
ทางเดินหลักเรียบร้อย
ขวาเข้าเหรอ
เราว่าน่าจะเป็นห้องล็อกข้างในนั้นน่ะแหละ
ซ้าย ซ้าย
คุก
ซ้ายมีโอกาสเข้าซ้าย
คือมันไม่มี
ทีละคน
มีโอกาสเข้า
กุญแจ
มันมันมีมีสองคนเลยท่อซ้ายท่อขวามีหมดเลยบอลลูนบอลลูนอยู่ซ้าย
เราว่าห้องเนี้ย
จริงปะเนี่ย
ใช่มีสองคนเลย
ออกมาไหม
เออผมดูผมดูซ้ายเดี๋ยวผมดูเอ้ยเดี๋ยวผมดูขวา
มามาเสียงมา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 
หมดแล้วหมดแล้วหมด
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
พอร์ตแอนด์เซอร์วิสฟอร์พอร์ตแอนด์เซอร์วิส
ไหนวะไหนวะไหนวะเฮ้ยมามามาทางขวาทางขวา
มันโก้มันโก้ขวา
ซ้ายซ้าย
ห้องบริการ
ซุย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 
เฮ้ยมันแค่เดินผ่านมันแค่เดินผ่านมันแค่เดินผ่าน
ห้องในดูไม่ได้
มันหลอกมันหลอก
โอเคเฮ้ยบายบายบาย
บอลบอลลูนบอลลูนอยู่อยู่อยู่ซ้ายบอลลูนอยู่ซ้าย
โอเค
ดูดูให้ผมดีผมหมุน
สู้ๆทุกคนคิดถึง
ดูดู
เดี๋ยวเราเดี๋ยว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 ให้คนหมุนกล้องหมุนกล้องให้ก็ได้กิ๊บไม่เป็นไร
ห้องท่า ห้องบริการ
เฮ้ย
มีมีคนหมุนอยู่
ผมตาย
ลืมดูนะข้างหน้า ลืมดูข้างหน้า
เฮ้ยข้างในตายหมดเลยเหรอ
แย่ละหมดตี
เฮ้ยต้องรีบกลับห้องไปปั่นไฟไอ้ยไปปั่นเสียง
ปั่นกล้องเด้อ
ไอ้บอดี้เหยียบแถบบอดี้เหยียบแถบไปเลยบอดี้เหยียบแถบไปเลยไปเลยไปเลย
แย่แล้ว
ข้างหน้าข้างหน้ามีมีไอ้หมี เดินเดินเดินเฉียงซ้ายเฉียงซ้ายเฉียงซ้าย
หมีหาย
นะ
ข้างหน้า
โหแม่งยืน
มีคนตายเหรอ
ใส่ใส่หน้ากากนะใส่
ดักนี้กูจะไปไงใช่
ตายหมดตายหมด
ใส่หน้ากากแล้วเดินผ่านเนี่ย
จริงปะเนี่ย
ตายสามตายสาม
เอา
โดน
โอเค
ตายอยู่ดี
โดนอยู่ดี
เออ
โดนอะไรวะอืม
โดนฟ็อกซี่
พับเพจ
โอ
มันมันมาดัก
บ็อกซี่บ็อก
้
ก็จะวิ่งเข้าห้องอ่ะ
เฮ้ย
ไปปั่นไอ้นี่ให้
ถ้าถ้าจะให้เราเฝ้าห้องกล้องต้องมีคนมานั่งทำไอเนี่ยทำแทนเราอะ
น่าจะเปิดไปได้สักพักเลยอยู่
เอ้ยปีนไปแล้ว
ไม่เขาเขาบอกนะว่าลองรอดูสักวันก่อน
อืม
คือ คือผมกำลังหมุนกองเพลงให้เนี่ยโทษทีแล้วแบบอยู่ก็ตายเลย
ลืม
<laughs>
ลืมส่องข้างหน้าลืมส่องข้างหน้า
อืม
แต่ก็ได้แต่ก็รวยอยู่ดี
โห quest เกือบเสร็จอ่ะ
อืม
ห้องพอร์ตคือ
เฮ้ยรวยวะ
อืมมีคนเสร็จ
ห้องไหนวะ
งั้นงั้นเริ่มเลยไหมคิวคิวถึงไหนละ
อืม
รอคิวก่อนรอคิว
เออ ผม standby อยู่ตรงอยู่ตรงนี้แหละ
เลยนี่มัน Dead by Daylight นี่หว่า
โอเค เอาเลยงั้นกิฟกิฟเข้าเลยกิฟ
โอเค ไปเก็บปากเลยเข้าเลย
โอเคโห
ไม่มีห้องครัวนะตอนนี้เอ้ยมีมีมี
เดี๋ยวเดี๋ยวผมซ่อมเดี๋ยวผมซ่อมตู้ arcade ให้ เฮ้ยมึงเอาเลยมึงมึง
อ่าเปิดมาก็หายเลย
ไม่ใช่ให้วะ
มึงเอาเลยเหรอ
ว่าไง
นี่ไง quest repair
มาแล้ว
ตอนนี้มีห้องครัวเดี๋ยวเดินไปหยิบ
ผมซึมผมซึม
นี่ก่อน
โอ้ย
อืม
ไม่ชอบมุมแม่งต้องซ่อมแบบอัปรีมากเลยอะมุมแบบมองหลังไม่ได้อะกูตายไปเนี่ย
ต้องปั่นไฟ ใช่ใช่
ปั่นกล้องปั่นกล้อง
ไม่ตายหรอกไม่น่าจะมีตัวอะไรเข้าไปนะอืม
หยิบกุญแจห้องครัวมาละกำลังออกไป
ดีเท่านั้น
อ๋อนี่คือต้องซ่อมไปด้วยหนีไปด้วยเหรอ
ใช
ไม่ใช่อันนี้
่
ทำ quest ทำ quest
คือกูซื้อหน้าที่อื่นมา
ใช่
โอ้ยมันออกมาแล้วอ่ะห้องพอร์ตอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยแล้วนี่คือ
ห้องก่อน
กิ๊บ
ใส่หน้ากากทำไม
แล้วเราทำอะไร
ไปยืนข้างๆได้ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเขาเขาจะส่องไฟเดี๋ยวกิ๊บฝากเรื่องนี้เลย
อะไรวะมุม
เราอยากทำห้องนั้นน่ะฟุกเราต้องให้คนที่เจอเจอผีอะบอกว่าตัวมีตัวไหนอยู่บ้างมีตัวไหนกลับไปบ้างอะ
มันโซนอะ ไอ้ที่ห้องล็อก
จะได้รู้แพทเทิร์น
คือตอนเนี้ยออกมาละฟ็อกซี่บอนนี่
ไอ ไอตัวไอตัว
เออ
บอนนี่เก่า
ชมพูไปไอไอไอตัวชมพูมันชื่ออะไรนะ
เนาะ
ไม่ใช่
แมงโก้แมงโก้
แมงโก้มันมันไปโถงกลางแล้ว
โอเค
อย่าดิอย่าดิ
มันมันขยไม่ขยับเลยดิ
เฮ้ย
วันนี้มันชอบเข้าห้องอะ
แม่งเอ้ยเข้าไม่ได้
ประเด็นคือเราไม่รู้มันจะเข้าห้องไหนนี่สิ
ออก และซ่อมตัวเขียดอย่างเยอะ
ผมผมผมช่วยผมผมผมซ่อมทางไกลให้อยู่ครับไม่ต้องห่วง
มาแล้ว
เฮ้
โอ้ยเออ
ยออกไป ไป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  ไป
เฮ้ยแมนโก้
แมงโก้แมงโก้
เอามิ้นแตก
ชิดเจ้าหมอนี่มากิฟ
เหลือกู
เออ
ไปกิฟกล่องเพลงกล่อง
เหลือกู
โอ้ย
เพลง
อุ้ยเชี่ยแม่งเดินผ่าน
เดี๋ยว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 เขาบอกให้เดี๋ยวเขาบอกให้
โดนโดนเคี้ยวเลยอะ
ทำตัวเรียบๆอ่าวห้องน้ำไม่มีเข้ามาทำไมเนี่ย
เออ
โอเคมันมันเข้าท่อท่อขวาแน่เลยว่ะ
โอ้โห
เย้
กิฟแบตหมดไวมากกิ
ตรงกลางเฟสเยอะมาก
โอ้ย
ฟ
บอนไอ บอนนี่ชิกะเทดดี้ยังอยู่ครบ
ยินช่วยด้วย
ปั่นไฟปั่นไฟ
มากับแม่นะ
จะช่วยอะไรล่ะเฮ้ย
ฮะ
มากับแม่นะ
โอเค
เดี๋ยวนะ
ฮะ อะไรอ่ะ
โอ้
นาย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 มาหมุนกล่องยังหมุนกล่องยัง
หมุนแล้วหมุนแล้วกิฟหมุนอยู่
คือมันเดินไปหมุนแมนนวลไม่ได้มันต้องเปิดกล้องมาหมุน
เมื่อกี้เซต
อยาก
เมื่อกี้เฟดดี้เฟดดี้หลอน
ใช่อืม
ไอ้เหี้ยใครใครหูฟูเดินเดินผ่านผมกลางมาพี่
ไม่มีไม่มีไม่มีคิวไม่ได้เปิดไฟฉายอะดิพี่
หัวฟู
เฮ้ย
เปิดแล้วพี่เห็นคิวตั้งนานแล้ว
กิฟฝากกล่องหน่อย
โอ้โอ้โอ้
อุ้ยใครวะ
โอ้ห้องนี้แม่งเดินเข้าออกไปสนามเด็กเล่นเลยอ่ะกูถามจริงเหรอกูจะทำยังไงก่อน
ห้องพอร์ตมันยากอาจจะต้องซื้อกับดักมาสี่อันแล้ววางแม่งสี่อัน
โอ้มามามาเป็นครอบครัวเลยมัน
โอ้จริงเลย
ตกใจ
มีใครมาข้างหลังกูไหมเนี่ยไม่ชอบเลย
ดุ้งเลย
อ่ะอาเขตตรง
ไม่ชอบเลยมุมนี้
ทำไมตรงไฟกระพริบวะ
บายดุ้งเลย
อาเขตมาเยอะคิว
โอ้เปิด
อะ
อาเขตมาเยอะมาก
หมดเอาเอาของเพลงของเพลงของเพลง
ไม่คือคือคืออาเขตตรงตรงรอบนอกผมซ่อมหมดแล้วตตรงเวทีอะผมซ่อมหมดแล้ว
ของเพลง
เฮ้ย
คลิปดูเสร็จเดี๋ยวดูฝั่งฝั่งดูฝั่งขวาด้วยอ่ะเขาเขาดูทั่วไม่ไหววะ
แล้วผมจะกลับไปได้ไหมวะ
มาตะคิวไปซื้อหมวกนี้มาตอนไหนเนี่ย
ได้เลย
ฮะหมวกไหน
นี่เอาไปดู
เฮ้ยในท่อในท่อมี
จริงเหรอ
รอมามา
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ช่วยมาช่วยมา
โอ้ย
อยู่ในเฟซอะมันไปซื้อหมวกมาตอนไหนเนี่ยแอบไปซื้อตอนไหน
โอเค
เปิดกุญแจ
โอ้ย
ล็อกกุญแจ
คือเปิด
เฟดดี้อย่ามาหลอกหลอนนะ
มามาขอพี่ขอพี่
กองเพลงกิฟกองเพลง
เพลงของเพลงเพลงของเพลง
กดแล้วกดแล้ว หมีมันมาพอดี
ไอ้หมีหมีหมี
โอ้โหโคตรไอ้ทอยเลยทอยโอ้โหไอ้ทอย
โอ้พี่หมีอะไรเนี่ย
เออพี่หมีพี่หมี
ใจเย็นนะ
ทอยหลอกหลอนคนอื่นวะ
โอ้โห
เอาเป็น
ฟ็อกซี่ก็มา
ตัว เอาเสือไป
รู้ว่าป่วยแต่
อะไรวะ
แล้วแฟลชไลท์จะหมดแล้ว
พี่หมีไม่ควรทำอย่างนี้นะ
อะไรใครเรียกวะ
อ่าแบตจะหมดแล้วเราจะตุยกันวัน
ทางดิ เฮ้ยคิวเข้าห้องน้ำชาย
ไม่นานเราดูทรงนะ
ผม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 รู้ผมรู้ pattern
ไม่รอดว่ะ
ผมผม
กิฟของเพลงกิฟของเพลง
ของ
เชื่อผมผมแม่งเล่นโคตรเสี่ยงเลยวะ
สี่
อุ้ย
สี่สี่ไปทำไอ้นี่แทนเราไหม
ฮัลโหล
เดินเดินตัวเรียบๆได้อยู่นะบอลลูนบอย
โอ้ my
เออ
อ่ะ
god
กิฟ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 บอลลูนมากิฟบอลลูนมา กิฟในท่อมาอีกในท่อมาอีกตัวหนึ่ง
เชี่ย เชี่ยโคตรน่ากลัวเลย
คิดโค้ก
โอ้ไฟไฟฉายหน้าหมดแล้วเอ้ยสินก
เทโพ
โอ้โหผม
ไอ้เกมนี่มันเกมใน
กิฟ
Roblox จริงปะเนี่ย
คือ
โอ้ยออกไปออกไป
คือคือคือเมื่อกี้เล็บเล็บของฟ็อกซี่แบบมันเกี่ยวเกี่ยวผมขาดเลยเมื่อกี้
กิฟ กิฟกองเพลงกิฟหมีมากิฟหมี
กดกดอยู่กดอยู่
อุ้ยอุ้ยอยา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 โอ้โห
เราจะตายกันหมด กองเพลงกิฟกองเพลง
นี่ซิตี้มาทำอะไรอะ
อุ้ย
เฮ้ยมันเปิดแล้วกล่องเพลงโอ้เชี่ยอยู่ตรงหน้ากูเลยกล่องเพลง
ไอ้บ้าเอ้ ย
มันเอาแล้วกล่องเพลงมาเอาแล้วไม่นะกูโดนแน่ๆเลย
เออ แย่ ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่า
กด
ไม่ไหว
เหลือฉันคนเดียวเหรอขอถูพื้นก่อนได้ไหม
ไม่ผมผมผมอยู่ผมอยู่ผมอยู่
มันไม่คิวมันจบละบอลลูนบอยมันเดินไล่กูละ ใช่ไหมเอาไม่เดินกลับเขา
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีตัวยาวๆอ่ะ
อ๋อผมผมผม
โอ้ย
เดินไล่เอา
ผมโดนผมผมผมโดนผมโดนไอ้ไอ้ของเพลงพระเพชรอะ
โดนเลย
เฮ้ยกูเฮ้ยบอนนี่ยะฉันดูพื้นอยู่
<chuckles>
เรามาดูอย่างงี้
โอ้ my god ได้ได้ได้ครับได้
ที่บันนอยไอ้ทอยบันนี่
เย้ ไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไรครับเนี่ย
พี่ตายยังอะ
เออ
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้วตายแล้ว
ไม่พี่พี่รู้ไหมว่าแบบว่าคือผม
อย่า
ทำอยู่เหรอทำไมตายอ่ะ
ผมอยู่ตรงโถงกลางโถงโถงกลางหน้าห้องอะ แบบว่าคนนั้นเดินไปคนนั้นเดินมาคนนี้เดินไปคนนี้เดินมาผมแบบว่าโอ๊ยโอ้ยชิตายเลยพี่ชิตายเลยพี่
เออ
จิตใจ
แค่แบบ
มันคนหลอนนะตรงกลาง
เฮ้ยทำไมตายกันอ่ะ
คือแบบว่าฟ็อกซี่เดินมาชิกะ
เกิดอะไรขึ้น
นะ
เดินมาแบบเท็ดดี้เดินมาผมแบบโอ้
ที่เดือที่เดือโดนโดนไล่โดนไล่ฆ่าหมดแล้ว
shit คือเอาจริงผมผมจุกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราอยู่ห้องหลักเองสิสิไปทำความสะอาดข้างนอกก็ได้
เออ
ไม่เอากลัว
ห้องโถงไม่มีไม่ไม่นายห้องโถงไม่มีใครเลยห้อง
เดี๋ยว เป็นไรวะ
ไม่เอา
โถงไม่มีใครเลยเออ
อืม เกินมันเท่เกินเธอมันเท่จัดเลยขอ save นะ
ถามปุ๊กดิห้องโถงโคตรโล่งอ่ะ
ห้องโถงมาเดินจุกได้สิมีไฟฉายไหมล่ะ
เออสิห้องโถงมันไม่มีอะไรเลย
เหมือน
เดินจุกง่ายอยู่ห้องโถง
เหมือนจะยังซื้อไม่ได้
ผมรู้
จริงปะเนี่ย
อ่ะร้อยเดียวนะ
ผมผมรู้แล้วว่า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 ผมควรวางแถบตรงไหนผมว่าผมรู้แล้ว
เออตอนตอนตอนนั้นไม่พอ
<laughs>
คือคือผมจะบอกว่า
<chuckles>
late game อะไอ้พวกหุ่นเก่าๆที่มันพังอะมันเดินลงกันเป็นว่าเล่นเลย
เออใช่ใช่
เราวางหน้าประตูอะคิววางแม่
เนี่ย
ใช่
งหน้าประตูเลยไอ้
หน้าประตูอะโอกาสติดเยอะกว่า
เราแบบ คิวคิวคิวตรงนี้เลยดีไหม
เดี๋ยวว่าห้อง
ถอดอะ
ตรงนี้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 เลย
นะตรงไหน ตรงนี้ตรงนี้คือ
เอากันฟ็อกซี่ไว้เลย ใช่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 ตรงนี้
อ๋อ ได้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 
อันไหนคือคิดโคบอะตรงนี้เหรอ Happy Birthday
เอาเลย
โดน
เอายัง
น่าจะใช่
โดน
โดนแน่โดนแน่ไอ้พวกเนี้ยโดนแน่
คือคือตอนแรกอะผมมาหลบในห้องนี้ไว้เนี่ยพี่ห้องเนี้ยแล้วแม่งมีสี่ตัวเดินเข้าออกเข้าออกเข้าออกทุกวินาทีไอ้เหี้ยกูแบบกูจะไปยังไง
<laughs>
<laughs> มันปั่นไม่ได้ก็ต้องปล่อยผ่านอะนะ
เออ
อืมอันนี้ไม่มี
อืม
โดนโดน
มาแล้วมาแล้ว
ใครเหยียบนะขาขาดอะ
เห็นเมื่อกี้มีคนถูสำเร็จอยู่อะ
อ่าแถวนี้มั้งก็จะไม่ผิดอันนี้นี่นี่ปุ๊กปุ๊กนี่
ข้างในเหรอ
ห้องนี้แหละห้องเด็ก
อ๋อเออตายแล้วไม่เห็นมีน้ำไม่ถูเลยวะจะมี quest ขึ้น เดี๋ยวขยะไปเอ้ยเดี๋ยวเอาแท็บไปวางเพิ่มก่อนอีกร้อยหนึ่ง
อืม
โดนกรูพวกเนี่ย
เออ
วางตรงไหนดีวะ
แค้นแค้นมากเลยครับไม่เอาไปตักเปิร์แล้วกูอัพใส่แท็กแม่งเลยอะ แค้นจัง
วางตรงนี้เลยปะเอ้ยเดี๋ยวขอดูห้องก่อน
เดี๋ยวผมน่าจะตอนนี้ตาทายแล้วนะ ใกล้ๆทำงานแล้ว
โอเค
เฮ้ยห้องนี้
โอเคครับเออว่าใกล้สี่ทุ่มแล้วนี่หว่า
อ๋อ
ใช่ใช่ใช่
มันชอบมาฝั่งซ้ายใช่ไหมเราวางตรงนี้เลย
ใช
วาง
่
ถูก
<chuckles>
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีเขานึก
เอ้า วางตามตัวนะโหจบเลยหยิบไม่ได้ด้วย
เฮ้ยมันอาจจะโดนก็ได้มั้ง
โอ้โอ้โอ้ย
มันมันแต่ตรงพื้นมันวางตรงท่อเลยนะ
ไหนมี มี มีมีตรงไหนยังขาดคนไหมหมายถึงว่า ซ่อมไฟอ่ะผมซ่อมได้แค่ไฟอ่ะผมไม่ได้ผมไม่ได้เป็นพาลง
อืมก็มีตู้เกมที่พังอยู่
มีตู้เกมพังเยอะ
เดี๋ยว
นี่คือเกมฟังอยู่
<clears throat>
ตู้เกมเดี๋ยวผม
ช่วยกันซ่อมได้
อืม
เอาเลยไหมเดี๋ยวเราจะเข้าแล้วนะ
ได้ฮะ
ได้
เดี๋ยวดูก่อนมีห้องครัวไหม
standby ยัง standby ยัง อ่ะ
ห้องครัวไม่มีเหรอมี
อ้าว
อ้าวตอนนี้ ตอนตอนนี้ตู้ไม่พังตู้
<clears throat>
arcade ไม่พังว่ะฮัลโหล
พี่กิ๊บดูขวาให้หน่อยกิ๊บดูขวายาวๆเลย
เอ๊ะแต่ของพี่ quest แม่งขึ้นเลยนะ
เราดูซ้ายตาม
ไม่
ครัวเขียด
คือ quest ขึ้นแต่ว่าไม่ได้ขึ้น
เราฟังเพลงเราจัดการให้
ไม่ไม่อยู่ข้างใน
มันอืดจังเลยอะ
เดี๋ยวไปหยิบกุญแจห้องครัวกัน
ถ้ามันมากิ๊บก็บอกอะ
ใช่
ได้ได้
ว่าเขาตุยแน่
มัน
ไม่ตุยหรอกสิเอาอะไรไปตุยนะ
อ้าวกดผิด
เขาตุยแน่แน่ มันต้องโดนใครขูดหลัง
ซ่อมเลย
จะโลกโลกนิดนึงอ่ะนิดหน่อยพอทน
หนึ่งเครื่อง ไอ ไอแมงโก้เดินแล้ว
โอ้ช่วยด้วยน้ำไม่หน่อยกลัว
โคตรเสียงเลยว่ะเธอเธอเห็นไหมตาขาวๆอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
<clears throat>
เออ
ห้องน้ำมีปะ
แมงโก้แมง
ห้องน้ำมีถู
แมงโก้ใกล้ไปถึงแล้วนะแมงโก้ใกล้ไปถึงแล้ว
มันมันมันไปห้องน้ำกันปะเนี่ย
โอ๊ย เกลียดความต้องต้องก้มหน้าถู
ว้าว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 
อ๋อบอลลูนบอย บอลลูนบอยทำตัวเรียบ
พอดี
อ้าวห้องนี้ไม่มีอะไรทำตัวเรียบต่อไป
pattern มันเหมือนเดิมเลยว่ะ
โอเคซิริอยู่ไหนเนี่ยห้องกลางเหรอ
เออ ไปอยู่กูอยู่ข้างหลังกูอยู่ข้างหลัง
โดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ยกูโดนไหมเนี่ย
มาโดนไหมเนี่ยโดนไหมเนี่ย
แมงโก้ไปแมงโก้ไปแล้วแมงโก้ไปแล้วโดนแน่ใครอยู่ทางโดนแน่ มันจะแทบมันจะแทบ
มีคนเหยียบก็ กูโดน
เอ้า
เดี๋ยวไปน่ากลัวที่
ซ่อมไฟอยู่ดิไม่เห็นข้างหลังอะ
เว้ยเราเปิดอันซ้ายไม่ได้ฮะโอ้แย่ละค้าง
พี่พวกโดนตัวอะไรเล่นอ่ะ
โดนแมงโก้แมงโก้
เฮ้ยอ๋อ คือนั่นแหละผมบอกแล้วแมงโก้ไป
พี่ไม่รู้ไงพี่ซ่อมไฟอยู่
สี่ไอ้กิฟกิฟมันมายังไงกิฟเราว่าเราค้างไปแล้ว
เขาเขาเขาหมุนกล่องเออเขาหมุนกล่องให้
ไฟฉาย
ผมผมผม
ไม่มีไฟฉายอ่ะ
ผมอยู่กับแมงโก้บ่อย
กิฟฝากปั่นปั่นปั่นวิ่งหมุนกล่องให้หน่อยเราว่าเราค้างว่ะ
ผม ผมผมรู้ pattern มาแล้วพี่ฮุก
ได้ได้ได้
แย่ละ
ให้กูถูห้องขวาได้ว่า
นะอะไรกัน
ไปนะมิน
กูตายแล้ว เฮ้ยตานี้ตานี้พวกตัวเก่าๆมันนอนหมดเลยอะมันมีแค่ฟ็อกซี่ที่เดินออกมา
เชี่ยเน็ตหลุด เน็ตเน็ตเราหลุดไปแล้วอ่ะฝากฝากด้วยนะ
เอ้า
ไม่นะ
อ้าว
ไม่ทิ้งกิฟ
ไม่น
แมนโก้อยู่
อย่างนี้ได้
ะ
ฝั่งขวาแมนโก้อยู่ขวาแมนโก้คานมาแล้ว
ยังไง
แย่แย่แย่แล้วแย่แล้วไอ้เหี้ยกิฟ
ไม่นะเดอะแบกเรา
พี่
ไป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  standby นะห้องเลยฮะเดี๋ยวผมจัดการ
คนดูกล้องไปแล้วอ่ะกิฟสู้ดิ
ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยว
ข้างนอกให้
ผมไม่กล้าหมุนกล่อง
เดี๋ยวไป
ฟ็อกซี่มาฟ็อกซี่มาตรงกลาง
แล้วเนี่ย
สู้ๆทุกคน
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปห้องเดี๋ยวไปห้องเดี๋ยวไปห้อง
โอ้ตายแล้ว
เหี้ยพี่ฮุกตายแล้วนี่หว่ากูก็ลืมไป
โอ้ยกล่องก็ต้องหมุน
เหี้ยบอลลูนบอย
เดี๋ยวไปห้องไม
อืม
อ่าฟ็อกซี่
ผมไม่
่
มันเข้ามาแจสกัม
รอดแล้วผมไม่รอดแล้ว
ขอร้องขอร้องขอร้องอย่าตายหมดขอร้อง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 
คิว คิวอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ตายหมดแล้วไม่มีใครในห้องแล้ว
เหี้ยอะไรวะ
โดนฟ็อกซี่
ปิดทุกอย่าง
ใครวะ
ค่ะ
คิวเราจะลองจะโดน
ฟ็อกซี่
ไม่คือในห้องนี้ในห้องมีมีบอลลูนบอยอยู่ผมออกไปไม่ได้
เดินเดินตัวเรียบได้อยู่เดินตัวเรียบได้อยู่
ตัวเรียกเพี้ยอะไรวะ
เดิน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 
<laughs> เดินตัวเป็ดเอ้ยเอาเป็ดมาแล้ว
กู
เกีย
มีคนแตกอะ
อ๋อตรงนี้หน้าห้องเอ็
แต่แต่เลย
ปาก
มบอดี้
ใช่
คือห้องห้องไปทุกคนไปหมดเลยมี
กลายเป็นวิญญาณ
เออ
แค่เนี้ยแหละ
ใช่คือเขาเขาเลยแบบว่าเราควรอยู่ในห้องสักสามคนน่าจะดีกว่า
โอ้
แค่เราเราตายเพราะเราเน็ตแค่นั้นเลยจริงๆไม่ได้มีปัญหาอะไร
เดี๋ยวนะ โอ้ไม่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  ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว
No
ฟ็อกซี่
อืม
ฟ็อกซี่มันจะมันแพ้ไฟฉายแต่ผมไม่มีไฟฉาย
ใช่มันแพ้ไฟฉายเราต้องส่องหน้า
โอ้ไม่
เฮ้ยประตู
มัน
นะ
จังอ่ะของสามห้า
เออใช่เหรอ
อ่าต้องต้องออกเข้าเกมใหม่อะเพราะว่าเราหลุดมาแล้ว
โอเคครับ